คำเตือนท่อสูตรหนึ่งในตำนานจัดทำขึ้น เพื่อใช้ในสนามแข่งเท่านั้น
อ่านะครับส่งงานเรียบร้อยนะครับสิบใบสำหรับท่อสูตร KSR ปลายสูตรหู CNC นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานไล่สามสเปคนะครับ ลูกไม่เกิน หกสิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้ใส่กันร้อนแบบนี้ให้ไปพร้อมนะครับ เป็นลายของ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ งานแท้ต้องมีโลโก้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไล่คออยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลนะครับ คอขึ้นหน้าออกเครื่อง ยี่สิบแปด มิล แล้วก็ช่วงกลางใช้อยู่ สามสิบสอง มิลนะครับ ส่วนช่วงท้ายที่ใช้ออกจาก slip-on มาก็จะเป็น สามสิบแปด มิลนะครับ แล้วก็เข้าปลายตัวนี้ก็จะเป็นปลายลาย เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นปลายใหญ่นะครับ เป็นปลายทรง เอฟ เอ็ม เอฟ หู CNC นะครับ ตัวนี้จะมีตัวยึดเป็นแบบตัว Z ไปให้เรียบร้อยนะครับ ปากท่อก็จะเป็นแบบปากเสริมด้วยมีเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นปากมีเนียมที่ใช้เสริมเข้าไปนะครับ ติ๊กเกอร์เป็นแบบติ๊กเกอร์สองด้านกระบอกอโนไดนะครับ ตัวนี้ไล่อยู่สามสเปค ลูกไม่เกิน หกสิบสาม มิลนะครับสำหรับสาย KSR นะครับที่ต้องการท่อสูตรนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เราขึ้นลำไว้รอแล้วเรียบร้อยนะครับ ของมีพร้อมส่งไม่ต้องรอเป็นปีๆนะครับ งานดีนะครับ จัดให้ครับ